าเรียเดียเปสาตงูหัจจก็ต้องมังูหตัวพันเนยตไล้ปโจนะพันเท่าหร่อจนะพัดเท่าไนร่โจะาราข้าสวยตัวก็เราเจ็ดสี่เราตุน้าเราปลาตาปลาตาเป็ดเจ้าปลาตาเป็ดปลาตาเช้าปลาตา้าเราตอต

可以加较少。